สวัสดีครับ ผมกอล์ฟนะครับ เจ้าของแฟนเพจ Center Go Fit ครับ แล้วก็มีช่อง YouTube Channel นะครับ ชื่อช่องว่าปลาทองเสี่ยกอล์ฟนะครับผม พูดถึงเรื่องปลาทองใช่ไหมครับ ปลาทองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเท่าเท่าที่ตาม ตำราแล้วกันนะครับ ก็เกิดขึ้นมาประมาณ สองพัน กว่าปีแล้วใช่ไหมครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับ ก็สามารถศึกษาได้จาก Google แต่ถ้าเรามา พูดในในมุมของแต่ละคนนะครับ อย่างผมอ่ะ ผมเติบโตมาผมก็จะรู้จักปลาทองปลาสอดปลาหางนกยูงปลากัดอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตลอดวงจรชีวิตของผมตอนนี้ก็อายุ สามสิบห้า ปี ผมก็รู้จักปลาทองมาตั้งแต่เกิดแล้วกัน ประมาณสักประมาณเกิดมาก็ประมาณ เจ็ดแปด ขวบแล้วกันที่ผมเริ่มรู้จักปลาทองนะครับ แต่ก็ไม่ได้เคยเข้าไปที่จะเลี้ยงนะครับ เพราะว่าเคยเคยลองที่จะเลี้ยงครั้งหนึ่งแต่ว่าเห็นเพื่อนที่เลี้ยงแล้วทำไมมันตายง่ายจังอะไรประมาณนี้ครับผมนะครับ ก็เลยเริ่มที่จะเข้าใจว่าอ๋อ ปลาทองเนี่ยตั้งแต่เราพวกเราเกิดมาครับ เราก็รู้จักปลาทองแล้วครับ ผมก็เลยมองว่าธุรกิจปลาทองยังไงมันก็อาจจะไม่ได้ตายหายไปจากประเทศไทยประมาณนี้ครับ แล้วก็เคยได้ลองศึกษาดูนะครับ ก็คือ เขาบอกว่านะครับ เคยไปอ่านเจอครับ เขาเขียนไว้ว่าอ่าจริงๆแล้วครับปลาทองเนี่ย อันดับหนึ่งของโลกก็คือประเทศจีนอย่างที่เรารู้กันนะครับ ส่วนไทยอ่ะเป็นอันดับสอง แต่ผมไม่รู้ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรหรือยังนะครับ แต่ที่ผมศึกษามาคือประมาณนี้คือ จีนนะครับเขาทำสีได้ครับ แต่ว่าเขาทำไซส์ไม่ได้ เพราะเขาถูกจำกัดในเรื่องของภูมิอากาศ แต่ในไทยอะครับ ทำไซส์ได้แต่ทำสีไม่ได้นะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าบางครั้งจีนก็ต้องบินมาเพื่อซื้อปลาจากเราไป เสร็จปุ๊บแล้วเราก็บินไปซื้อที่จีนเพื่อมาขายในไทยอะไรประมาณนี้ครับ ตลาดมันก็เป็นอย่างนี้ครับผมนะครับ ก็เลยมองว่าปลาทองมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะสร้างมูลค่าได้ให้กับ หลายๆคนนะครับ ซึ่งณปัจจุบันในวงการปลาทองเนี่ยก็มีตามหลายๆกลุ่มมากเลยนะครับ แล้วก็มีน้องๆนะครับ หน้าใหม่ขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็เก่งมากด้วยครับผม ถ้าจะถามว่าโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบอะไรต่อธุรกิจปลาทองบ้างใช่ไหมครับ ถ้าเป็นการระบาดครั้งแรกครับ ก็ส่งผลกระทบ พอสมควรเลยครับ เพราะว่าหลายๆประเทศเขาปิดประเทศกันใช่ไหมครับ เท่าที่ผมรู้ก็คือเราก็ส่งออกปลาทองพวกเนี้ยไปยังต่างประเทศไม่ได้ครับ แต่ว่าในไทยอะครับ ก็ นับว่ายังขายได้ดีครับผม เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะมีเวลามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ หลายคน work from home อะไรแบบนี้ครับ ก็เริ่มมีเวลาว่างก็เลยเริ่มมีการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับปลาทองนะครับ แล้วก็เริ่มมี หลายๆท่านเริ่มที่จะอยากเริ่มเลี้ยงปลาทองก็นะตรงจุดนี้ครับผมนะครับ จึงทำให้การระบาดของโควิดรอบแรกครับ ต่างประเทศยังไปไม่ได้ แต่ว่าในไทยก็ยังคงเดินต่อไปได้ครับ แล้วก็ดีดีขึ้นด้วยนะ ดีขึ้นกว่าแต่แต่ก่อนด้วยนะครับผม แต่ส่วนมาในครั้งนี้ครับ มันเป็นการระบาดครั้งที่สามแล้วนะครับ ถ้านับ ไปยังไม่มีการฉีดวัคซีนนะครับ ก็ ถามว่ากระทบไหม ก็ยังคงกระทบอยู่ แต่ถ้ามองภาพรวมดีๆครับ ธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจในยุคโควิดระบาดนะครับ ก็ล้มหายตายจากไปเยอะนะครับ แต่ธุรกิจปลาทองเนี่ยมันก็ยังคงเดินต่อไปได้เรื่อยๆครับผมนะครับสำหรับผมก็มันก็มีผลกระทบบ้างนะครับ แต่ว่าหนักหรือน้อยยังไงก็อยู่ที่เราจะปรับตัวแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ครับ มีวิธีรับมือยังไงใช่ไหมครับ กับการทำตลาดใน ECommerce ใช่ไหมครับ ในถ้าถ้าถ้าจะมาพูดถึงธุรกิจปลาทองออนไลน์ครับ ก็นับได้ว่า มันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าปลาทองมันเป็นสัตว์ที่มีชีวิตใช่ไหมครับ แล้วมันค่อนข้างที่จะจะ sensitive ด้วยนะครับ ทางเราก็ มีเงื่อนไขครับ ตรงที่ว่าถ้าถ้า คุณลูกค้าสั่งซื้อจากทางเราไปครับ ก็ ถ้าปลาทองไปถึงนะครับ ก็ให้ตรวจสอบก่อนนะครับ โดยแกะปากแกะถุงออกมานะครับ แล้วก็ปลายังอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ดูเลยครับว่าตัวไหนที่เกิดการสูญเสียบ้างนะครับ ผมก็ถ่ายคลิปส่งรูปมานะครับ ทางเราก็ยินดีเคลมเป็นเงินโอนคืนให้เลยนะครับผมหรือแม้กระทั่งเลี้ยงไปแล้วผ่านไป สองถึงสาม วันนะครับ ถ้า เกิดมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทางเราก็เคลมให้ได้เช่นกันนะครับ ฉะนั้นจึงจะบอกว่าปลาทองจริงๆอะครับมันมัน sensitive ด้วย แล้วก็ ทางเราอะครับปลาตัวไหนมีปัญหานะครับ เราเราก็จะไม่จัดส่งไปให้ลูกค้านะครับ เราก็จะบอกว่าตัวเนี้ยมันป่วยอยู่มันอะไรอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าปลาทองมันเป็นสต็อกที่มีชีวิตนะครับ มันเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะครับ การสูญเสียมันมันย่อมที่จะมีอยู่แล้วนะครับ บางตัวเนี่ยแข็งแรงจากเราไปอะครับ พอไปถึงปุ๊บ มันอาจจะสูญเสียก็ได้นะครับ เราก็ไม่สามารถไม่สามารถไปหาสาเหตุแบบนั้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คืออ่ะโอเค ในเมื่อมันเกิดการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ เราก็ยินดีที่จะเคลมให้นะครับผมประมาณนี้ครับผม ถ้าจะให้พูดถึง การตลาดออนไลน์ทุกวันนี้ครับ ผมเชื่อว่าทุกๆธุรกิจนะครับ การตลาดบนโลกออนไลน์ดุเดือดมากครับ แล้วก็แข่งขันกันสูงมากนะครับ ไม่ใช่ว่าผมมองว่าไม่ใช่ว่า คนที่มีเงินมากกว่าจะประสบความสำเร็จ ในในโลกออนไลน์นะครับ คนที่ไม่มีชื่อเสียงนะครับ คนที่แบบบ้านๆเลยนะครับ แต่เขามีไอเดียแต่ไม่มีเงินนะครับ เขาสามารถโชว์ไอเดียตรงนี้ได้ เขาก็ประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ การตลาดออนไลน์ทุกวันนี้มันแข่งขันกันสูงมาก แต่ข้อดีของออนไลน์อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ทุกคนเท่าเทียมกันหมดครับ ทุกคนเริ่มจากศูนย์เท่ากันครับผม ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ต่างประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ได้นะครับ คนอยากเข้ามาออนไลน์เยอะมากนะครับ แต่ใช่ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จนะครับ ใช่ไหมครับ เท่าที่ผมบอกว่าเริ่มจากศูนย์เพราะอะไร เพราะว่า มันไม่มีตัวเงินมาเกี่ยวข้องครับ มันไม่มีว่าคุณจบอะไรมา มันไม่มีคุณ มันไม่มีคำว่าคุณเก่งมาจากไหนนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเองหมดเลยนะครับ ความรู้ประสบการณ์ connection นะครับ ความรู้รอบตัวนู่นนี่นั่น เราสามารถนำมาสร้างในโลกออนไลน์ได้หมดนะครับ ฉะนั้นยิ่งยุคแบบนี้ครับ มันเป็นยุคอะไรที่เหมาะกับออนไลน์มากครับผม และผมเชื่อว่าถัดนี้จาก ถัดนี้ต่อไปอะครับ ถัดจากนี้ต่อไปมันก็อาจจะดุเดือดมากกว่านี้ก็ได้ แล้วแพลตฟอร์มต่างๆ ก็อาจจะมามากขึ้นครับผมยังไงก็ถ้าทุกคนอยากจะมาศึกษาเรื่องช่องทางออนไลน์ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ ก็ลองดูครับผมแล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ลองมาสู้กันในตลาดออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกดูครับผมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นกันครับ อ่าครับถ้าถ้าจะฝากถึงคนที่กำลังจะเริ่มเข้ามาทำธุรกิจใน ECommerce หรือว่าในออนไลน์หรือช่องทางโซเชียลต่างๆอ่ะก็ก็ดีครับก็นับว่าเป็นเป็นแหล่งการหารายได้ที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าทุกวันเนี่ยครับออนไลน์คือสำคัญใช่ไหมครับแล้วก็ผมมองว่าทุกวันเนี่ยเงินมันลอยอยู่ในอากาศเต็มไปหมดเลยครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะคว้ามันมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับตัดมาถ้ามาประยุกต์กับเรื่องปลาทองเนี่ยถ้าอยากจะฝากก็ฝากถึงคนที่กำลังเริ่มที่จะเข้ามาในในธุรกิจในวงการนี้แล้วกันนะครับส่วนตัวคือผมผมไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับผมอยู่ในวงการนี้ก็แค่ประมาณเกือบเกือบสี่ปีนะครับผมก็ลักจำเอาบ้างนะครับศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็อะไรที่มันแมทช์กับเรามากที่สุดนะครับผมก็คิดว่าตรงนี้มันคือใช่สำหรับผมแล้วนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะฝากก็คงอยากจะให้น้องๆนะครับอ่าถ้าเราไม่จำเป็นต้องปลาทองก็ได้นะเราสนใจเรื่องอะไรอะครับเราก็เริ่มจากความชอบก่อนความสนใจก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรื่องเงินน่ะไว้ที่หลังครับเดี๋ยวเงินมันจะตามมาเองนะครับถ้าเราได้ทำอะไรที่เราชอบเราใส่ใจเราหมกมุ่นเราบ้าพลังกับมันนะครับสักวันหนึ่งมันมันก็จะประสบความสำเร็จนะครับแล้วสิ่งที่อยากจะบอกก็คือความซื่อสัตย์สุจริตนะครับไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่ทางออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ครับความซื่อสัตย์สุจริตความจริงใจสำคัญที่สุดนะครับสิ่งที่ได้มาครับมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเงินเสมอไปนะครับแต่สิ่งที่ได้มานั่นก็คือความรู้นะครับ connection นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะสามารถช่วยให้เราต่อยอดได้ในอนาคตครับผม